ปัญหาหน้าตึงแต่คอเหี่ยว แก้ได้ง่ายๆ ถ้ารู้สาเหตุค่ะ สำหรับสาวๆ หรือหนุ่มๆ นะคะ ที่ดูแลใบหน้ามาตลอดอยู่แล้ว ยังไงใบหน้าเนี่ยก็จะสวยเป๊ะตึง แต่ว่าสิ่งที่เริ่มดูแลไปก็คือคอของเรา โดยสาเหตุที่คอเราจะเหี่ยวได้นะคะ มีหลักๆ ด้วยกันทั้งหมด สอง อย่าง หนึ่ง ก็คือจากกล้ามเนื้อคอค่ะ ที่เมื่อเวลาเราแก่ขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยกล้ามเนื้อมันจะทำงานมากขึ้น คล้ายๆกับที่เรามีริ้วรอยบนใบหน้าเนี่ยแหละค่ะ กล้ามเนื้อที่คอชัดขึ้นมาแล้วดูคอมีอายุขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาคอเหี่ยวจากปัญหากล้ามเนื้อตึงเกินไป แก้ได้ง่ายๆด้วยการฉีดโบท็อกซ์เลยค่ะ ส่วนปัญหาที่สองที่แก้ยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือปัญหาที่พออายุมากขึ้นก็จะมีคอลลาเจนน้อยลงทำให้คอเราเนี่ยย่นแล้วก็เหี่ยว อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราไปเจอแสงแดดแล้วเราลืมทา sunscreen ที่คอ หรือว่าเวลาทาครีมบำรุงแต่ไม่ได้ทาที่คอเนี่ยก็ทำให้ผิวที่คอแห้งแล้วก็คอลลาเจนลดลงได้เหมือนกัน ถ้าเป็นสาเหตุที่สองเลยนะคะ สามารถแก้ง่ายๆได้ด้วย หนึ่ง ตัวคอลลาเจน stimulator อย่างเช่นกัวลี่ค่ะ เราสามารถฉีดที่บริเวณลำคอก็ได้นะคะ จะเข้าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้บริเวณลำคอเราตึงขึ้นมา หรือสามารถฉีดตัวคอลลาเจนสังเคราะห์เข้าไปได้เลย อย่างตัว Teoxane Redensity หนึ่งนะคะ ตัวนี้ฉีดเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นผลเลย คอลลาเจนตัวนี้จะเข้าไปทดแทนคอลลาเจนที่สูญเสียไปของคอเราค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ต่อจากนี้ก็หน้าตึงคอตึงได้แล้ว บ๊ายบาย